สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำเมนู3ชั้นทอดเค็มกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ง่ายมากๆค่ะ มีแค่หมู3ชั้นแล้วก็แป้งทอดกรอบเท่านั้นก็อร่อยกันได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้3ชั้นครึ่งกิโลนะคะ แล้วเราก็ทำการลอกหนังแข็งๆตรงนี้ออกแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ ซีอิ๊วขาวก็ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยตามชอบเลยนะคะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็น3ชั้นทอดเค็ม เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้ก็ให้เราคลุกเคล้าเลย เมนูนี้นะคะก็มาจากการที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราไปเที่ยวหัวหินมาแล้วก็ไปทานอาหารในร้านข้าวต้มเนาะ ข้าวต้มโต้รุ่ง เขาก็มีเมนูเนี้ย3ชั้นทอดเค็ม ปรากฏว่าสั่งมาทานแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวต้มนี่เข้ากันมากๆเลยนะ แต่ที่ร้านข้าวต้มอ่ะเขาจะให้ทานกับซอสพริกนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำเองเนี่ยจะทานกับซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วก็น่าจะเข้ากันดีค่ะ อันนี้นี่คือเราก็แกะสูตรเข้ามานะว่าน่าจะได้ประมาณนี้ ปรากฏว่าทำออกมาแล้วมันอร่อยจริงๆค่ะ ก็เลยอยากนำมาแบ่งปันกันนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ให้เรานวดให้เข้าเนื้อเลยค่ะ พอดูว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่แป้งทอดกรอบลงไปเล็กน้อยค่ะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ เราจะกะว่าแค่ให้พอเขาเคลือบตัว3ชั้นก็พอไม่ต้องเคลือบหนามากค่ะ เดี๋ยวถ้าดูว่าน้อยไปก็ค่อยเติมได้ ถ้าเกิดว่าใส่มากเกินไปแล้วเดี๋ยวมันแก้ไม่ได้เนาะ ก็อันนี้ก็น่าจะประมาณสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ให้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็พอดีละป่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทอดกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปกะว่าให้พอท่วมๆตัว3ชั้นนะคะ เทคนิคการทอดนะคะ ก็คือเราจะต้องให้น้ำมันร้อนจัดแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอา3ชั้นลงไปทอดค่ะ พอดูว่าเริ่มเหลืองแบบนี้นะคะ ก็ให้เราพลิกกลับได้เลยค่ะ พอเราเอาหมูลงไปแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราปรับเป็นไฟกลางค่อนไปแรงนะคะ และการที่เราเอา ตัวหนังแข็งเขาออกเนี่ย จะทำให้การทอด3ชั้นง่ายขึ้นมากๆนะคะ น้ำมันจะไม่กระเด็นด้วยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ เราทอดเสร็จในรอบแรกนะคะ เราก็วางพักไว้ให้เย็นค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปทอดอีกครั้งค่ะ เพราะว่าอันนี้เราสังเกตดูจากตามร้านข้าวต้มเนาะ ถ้าเกิดว่าใครสั่งเราก็จะเห็นเขาหยิบ3ชั้นที่เขาวางเป็นชิ้นๆแบบนี้ไว้ในตู้นะคะ มาทอดแล้วก็เสิร์ฟ เพราะฉะนั้นก็น่าจะวิธีเดียวกัน อันนี้ก็จะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ เราก็ตั้งกระทะใช้กระทะเดิมเลยนะคะ ให้น้ำมันร้อนจัดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำหมูที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วลงทอดค่ะ รอบนี้ก็จะทำให้หมูมีความกรอบนะคะ แต่ว่าข้างในก็จะยังนุ่มอยู่ค่ะ จริงๆถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทานแบบนุ่มๆ รอบแรกแค่ที่เราทอดก็อร่อยแล้วนะคะ แต่อันนี้เราต้องการให้ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มเราก็นำลงมาทอดอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ รอบนี้เราก็จะใช้เวลาทอดไม่นานนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เตรียมนำขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูทอดเค็มค่ะ ทานกับข้าวต้มหรือว่าจะทานกับข้าวสวยก็อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วย ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ